Presented by EA สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาเจอกันกับ episode ที่ สาม นะคะของการรีวิว Businesses and Hobbies มีมีหัวทิ่มไปแล้ว แล้วก็ได้เอาเงินที่เราทำธุรกิจใน part ที่แล้วที่เหลือนะคะ ประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน เนี่ยแหละ เอามา renovate โซนห้องครัวใหม่ค่ะ แล้วเราก็ซื้อตัวนี้เข้ามาตัวที่ทำ candy หรือว่าทำลูกอมนั่นเอง Aspiration Estimate Entrepreneur ของหมี่มีเนี่ยเดินทางมาถึงขั้นที่ สี่ แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเหลืออีก สอง อย่างเท่านั้นค่ะ ก็คือทำให้ธุรกิจของเรามันเติบโตเข้าไปถึงระดับ Legend ให้ได้ แล้วก็จะต้องมีลูกค้าที่มีmood อารมณ์happy เวลามาหาร้านเราเนี่ยห้าคนด้วย ในส่วนของ perk ที่ได้มา สอง แต้มจาก part ที่แล้วเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ฝั่ง schemer นะคะคือ White Collar Robbery มีมีสามารถหยิบของได้โดยไม่ต้องมีทักษะหรือคุณสมบัติพิเศษอะไรก็ได้ ด้วย perk นี้คุณมิสามารถเข้าไปในพื้นที่ธุรกิจและหยิบของล้ำค่ามาได้อย่างสบายใจ ก็นะ ของพวกนั้นมันก็แค่วางอยู่ตรงหน้าเองนี่นะ เดี๋ยว แต่เราเป็น shady มันก็หยิบได้อยู่แล้วไหม แต่อันนี้ก็น่าสนใจมากก็คงต้อง up ไหม ทางสายกลางเนี่ยจะเป็นเรื่องของ muscle memory ในขณะที่เราใช้เวลาไปมากมายกับการทำธุรกิจการทำงานที่ต้องทำงานซ้ำๆทำให้เรามีทักษะที่ดีมากขึ้น ถ้าเราเปิดใช้ perk muscle memory จะทำให้ซิมของเราเรียนรู้ทักษะได้ง่ายขึ้นในขณะที่ธุรกิจของเรากำลังเปิดอยู่ นอกจากนี้ถ้าเรามีแต้มนี้นะคะ จะเพิ่มเติมให้ช่วยเพิ่มการเรียนรู้ให้ซิมเรามากขึ้นอีกอู้อันนี้ก็มีประโยชน์นะคะ เรามาดูสาย Dreamer บ้าง Chuck the Wooten คุณมิสามารถดื่ม Wooten เครื่องดื่มชูกำลังแบบพิเศษจากตลาดลับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังงานให้เธอและทำให้เธอรู้สึกกระฉับกระเฉงมาก ในขณะที่ความต้องการต่างๆของเธอลดช้าลงเป็นเวลาหนึ่งวัน และแน่นอนว่ามันจะต้องมีผลลัพธ์ที่ตามมาแน่นอน แต่การเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ก็มักได้ผลตอบแทนดีเสมอไม่ใช่หรอ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่เราอยากได้ ห้า ดาวเร็วแล้วก็ต้องการ Happy Customer ด้วย งั้นเราจะมาเลือกอันนี้ค่ะ Going Viral น่าจะช่วยในการทำธุรกิจของเรา ได้เวลาประชุมพนักงานค่ะทุกคน เราอาจจะต้องปรับตำแหน่งอะไรนิดหน่อยเนาะ คนแรกเลยที่เราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งเขาคือคุณนีอา ให้ไปเฝ้าโต๊ะ tattoo ค่ะ เพราะว่า skill tattoo เขาสูงมาก ส่วนโนล่าโลเดนไปเฝ้าโต๊ะกาแฟ แม่ชะม้อยของเราจะเลือกเป็นหัวข้อนี้แทนค่ะ offer paid mentoring แล้วก็จะให้ run lectures and classes ด้วย ในส่วนของพนักงานเราเนี่ย เราจะแทบไม่ได้ไปดูแลเขาเลยนะคะ ซิมที่เราจะดูแลหลักๆ เลยก็คือซิมหมี่มีเราก็เลยไม่ได้มอบหมายหน้าที่อะไรให้หมี่มีแล้ว ทีนี้เราก็อยากจะปรับรูปแบบธุรกิจด้วยค่ะ ด้วยการวาดรูปเนี่ยเราจะไม่ทำละ สิ่งที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็คือตู้แช่ขนมค่ะทุกคน ได้เท่านี้วางไปก่อนเท่านี้จริง ๆ กิจกรรมต่างๆของธุรกิจเรานะคะ เราจะเอา paint ออก แล้วก็เอา drink bar drinks ออก แล้วเราก็จะเลือกอันนี้ค่ะ browse and buy item ซึ่งหัวข้อนี้เราเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าซิมที่เขามาเยี่ยมเยียนธุรกิจของเราเนี่ย เขาจะไปซื้อสิ่งของต่างๆ ที่เราได้ตั้งขายไว้ แต่แต่ก่อนเนี่ยที่เราเล่นมาสอง episode ที่แล้วก็คือไม่ได้ตั้ง แต่ก็ซื้อ ส่วนอีก activities หนึ่งนะคะ เราจะเฉพาะเจาะจงค่ะ ให้เขาสั่งแต่กาแฟนั่นเอง price modifier เราจะกลับมาที่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เข้ามาดูในกระเป๋าครัวเรือนเรา มีถ้วยที่เราไปดอยมาค่ะ สามร้อย เหรียญ แล้วก็รูปภาพอีก สี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ It's almost ชะมอย time make the most of this final day แม่จะจากพวกเราไปแล้วเฮ้ยแม่ จริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ในส่วนของ Reward Store เราจะมาลดอายุแม่เราก็ยังลดไม่ได้ค่ะ ทุกคน <laughs> แม่จะตุยก่อนไหม เรามาดู aspiration ของแม่แล้วนะคะ Master Mentor สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ ได้พบเจอเพื่อนใหม่ในขณะที่เราไปเข้าคลาส hobby แล้วก็จะต้องไปให้ถึง level goal ตอนที่เราไปเข้าเรียนด้วย จะต้องถูกติวเป็นเวลา สาม ชั่วโมงด้วยกัน ตัดภาพมาดูหมี่มีก็คือเดินมาทำ candy เองเลย โดยที่ไม่ต้องสั่งเลยหมี่มีทำ candy อะไรเออ dab สักทีหนึ่งอุ้ยน่ารักอะเรามาดูแอนิเมชันกันนะคะ เขาดึงออกมา แล้วเขาก็ตักขึ้นมาชิม อุ้ยแอนิเมชันเหมือนเครื่องทำไอติมเลยว่ะ เหมือนมากเลยอะจะเหมือนปะอดันเข้าไป แล้วก็ปั่นอีกสักที ดึงออกมาแล้วก็ grab ออกมาเอาวางไว้นะเดี๋ยวนะแกทำอะไรอะ่ะ มันคือ sour jelly beans ค่ะ jelly bean รสเปรี้ยว ทีนี้สำหรับซิมที่มี skill mischief นะคะ เราสามารถ craft chocolate candy ได้ สิ่งที่เราจะทำมาต้องอันนี้ค่ะ bubble gum swirl lollipop เพราะว่ามันน่ารักมาก ไม่มีมาทำสิ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำเสร็จแล้ว ใหญ่กว่าหน้าอีก เอาเข้าไปในตู้เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เปิดตู้เย็นออกมา แล้วเราอยากเอาอันเนี้ยมาตั้งขาย นี่เอามาตั้งขายไว้ในนี้ได้เยอะแยะเลยทำอีกทำอีกค่ะคุณมีอุ้ยพอเลเวลสองในการทำอาหารแล้ว เรามีอันนี้ Elderberry Swirl Lollipop ทำเพิ่มค่ะ คุณผู้ชมดูดี น่ารักมาก มีการตกแต่งแบบฟุ้งฟิงด้วย แล้วคุณผู้ชมเห็นอะไรที่มันแปลบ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 อยู่บน candy เราไหมคะ เขาถึงเรียกว่า chocolate ไงหมี่มีลองกินให้ทุกคนเขาดูซิว่าถ้าเรากินอะไรที่มันเป็น chocolate candy แล้วซิมเราจะเป็นยังไง พอกินเข้าไปแล้วตาเขาจะเป็นประกายแบบนี้ค่ะทุกคน และที่ตาซิมเป็นประกายแบบนี้เขาได้mood อารมณ์ chocolate giggle มุกตลกต่างๆเนี่ยมันโดนเส้นหมี่มีมากเหมือนโดนไฟฟ้าเปรี้ยงเข้ามาตังๆ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความชุลมุนที่จะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะได้เลย นอกจากตาเหมือนโดนไฟช็อตแบบนี้แล้วนะคะ เสียงของซิมเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบเสียงเหมือน chipmunk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเขามีความสามารถพิเศษด้วยนะคะ ด้วยการที่เราจะเรียกสายฟ้าได้ เนี่ยเขาก็จะมีแอนิเมชันของการเรียกสายฟ้าลงมาบริเวณที่เรากดนะคะ ซึ่งซิมที่มีความสามารถเนี้ย โดยปกติของเกมมีอยู่แล้วนะ แต่มันจะทำยากนิดนึง จะต้องให้ซิมเนี่ยเขาโดนฟ้าเปรี้ยง สาม ครั้ง และซิมไม่ตุยเขาจะได้ความสามารถนี้มา แต่สำหรับภาคเสริมนี้เราแค่ทำ chocolate candy ซิมก็มีความสามารถนี้เลยค่ะ โอ้วันนี้เราต้องจ่ายบิล หนึ่งพันสองร้อยสาม เหรียญเลยเหรอ ซึ่งมีมีไม่มีตังค่ะ มีอยู่ ห้าร้อยสิบเก้า เหรียญ แต่ว่าเรามี perk ของบริษัทเราเนี่ยค่ะ fake bill payment ปลอมแปลงเอกสารเลยนั่นแหละ ส่งไป <laughs> ไม่มีคนรู้หรอก mood ที่ได้จากการปลอมบิลไปก็คือ Taste of Freedom นี่มันโล่งมาก และเงินของเราก็ปลอดภัย นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลย ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วมั้งใช่ไหมไอการที่มันใส่คำว่า right แล้วตอบด้วย question mark เนี่ย มันจะมีอะไรตามมาหรือเปล่าประเด็น <laughs> เติมสต็อกขนมหวานพร้อมแล้ว เราลองมาเปิดร้านกันดูค่ะ ดูซิว่าจะมีคนซื้อทานไหม ระหว่างรอลูกค้าเข้านะคะ เราจะให้หมี่มีเนี่ยมา craft เซรามิกซะหน่อย เรามี skill pottery ถึงเลเวลสี่แล้วนะคะ และที่เรา craft ได้ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมีแจกันดอกไม้ มี planter pot ด้วย มี candle lantern มี cake stand แล้วก็มี candle holder ค่อยๆทำไปทีละอันเนาะ เราลองมาทำกระถางดอกไม้ก่อน เอาจริงๆ เราชอบแอนิเมชันการปั้นหม้อมากเลยนะคะ มันดูแบบมันดูน่ารักอะมันดูแบบ aesthetic มันดูแบบดูดีอะชอบอะมีคนมาดูตู้ขนมแล้วแล้วค่ะ ตื่นเต้นอันนี้ที่สุดเลย เขาซื้อแล้วเขาจะกินเลยไหมอะอาจารย์คะ ลองไปซื้อดูไหมคะ chocolate candy เลยนะคะ สุดแสนจะน่าอร่อย อุ๊ยอาจารย์ไปซื้ออาจารย์ไปซื้อตามติดอาจารย์ อาจารย์ซื้อแล้วอาจารย์ทานเลยได้ไหมคะเนี่ย อาจารย์หาโหเสียดายเนาะซิมซื้อเราไม่ทานนะทุกคน ถ้าซิมซื้อแล้วทานมันจะสนุกมากเลยเนาะ แล้วใครมันทำเซรามิกนะ แล้วก็คือแบบไม่เคยเก็บเลยนี่ แล้วก็เก็บในโหมดสร้างนะคะ เอามาตั้งขายเลยค่ะ <laughs> มีมีจะได้ไป glaze คุณมีคะไป glaze สิ่งที่ตัวเองทำอุ้ยสีชมพูก็น่ารักอะสีขาววิงวิงก็สวยค่ะ เราทำเป็นสีเรโทรดีกว่าสีฟ้าๆอะไรเงี้ยทำไปแต่งห้องแม่เราเนอะพอเราพ่นสีเสร็จแล้วหมี่มีก็เปิดเตาอบเตาเผาเนี่ยเนอะแล้วก็อบเข้าไป นี่อาเธอปิดร้านเถอะแล้วเธอมาสักร้านฉันนะ ฉันต้องการช่างสักฝีมือดีอย่างเธอมากเลย เอไลซ่าก็มาเข้าบริการด้วย ลูกค้าสั่งกาแฟไว้แล้วลูกค้าไม่ทานค่ะ คุณมีลงมาทานค่ะง่วงใช่ไหมนั่นแหละค่ะ กาแฟลูกค้าก็ทำมาจากร้านเรานะคะเราก็มีสิทธิ์ทานเหมือนกัน <laughs> ใช่ปะวะนี่กระถางอันนี้เราทำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาไปแต่งห้องแม่เนอะเราเก็บไว้ เรามาทำเซรามิกกันต่อนะคะหมี่มีอยากลองทำ planter pot ดูทำเสร็จแล้วกระถางใหญ่มาก ไม่มีที่ glaze ค่ะ เพราะว่าคนที่เขามาที่ร้านเราแล้วเขาก็มานั่งทำประติมากรรมปั้นหม้อเนี่ยเราก็จะหยิบมาขายในโหมดสร้างกันแบบนี้เลย ส่วนหมี่มีคะเรามา glaze ดีกว่า อุ้ยสีขาวเงาเงาๆก็สวยเนาะเหลืองอันนี้ก็น่ารักแต่ชมพูก็น่ารักกันทุกคนเอาสไตล์ industrial ดีกว่าเข้ากับบ้านเราดีพ่นสีอุ้ยสวยอะทุกคน มันดีมันสวยมากส่วนของคนที่ทำไว้แล้วเขาโหมดสร้างแล้วก็งาบมาเลยค่ะ เอามาขาย ระหว่างรออุ้ย candy ขายดีมากจะหมดตู้แล้ว อาคายอาคายช่วยมาซื้อ candy ไออัวหน่อยได้ไหมอ่ะอาคายไปซื้อ ล่าสุดเราสักให้ผีได้ด้วยเหรอคะ มันจะลงหมึกยังไงคะ <laughs> อันนี้สงสัยมาก นี่อาเธอเก่งมากที่เธอสักให้ผีได้ คุณมีนี่มานอนห้องแม่ไม่ได้ ลงมาทำงานค่ะคุณมี ต่อไปเราจะปั้นที่วางเชิงเทียนนะคะ มันต้องน่ารักแน่ๆเลยอะถ้าเราแต่งบ้านด้วยของที่เราปั้นเองอะเดี๋ยวนะป้าคนนี้เดินมาตบหน้าพนักงานเราเว้ยเขาเป็นลูกค้าที่คอยรบกวนคนอื่น หยุดปั้นหมี่มินี่ป้าแกมาแพลงโถส้วมแล้วด้วย ป้าคะหลังป้ามีอะไรติดอยู่อืมป้าไม่ยอมเว้ยป้าไม่ยอมทำไงดีวะ small business ไหนดูซิเราขอป้าดีๆนะคะ เลิกมาแกล้งลูกค้าในร้านเราเดี๋ยวนี้ ป้าแกก็ไปไปไหนวะ งั้นเดี๋ยวเรา offer custom tattoo <laughs> มาก่อกวนก็ต้องเสียตังค์นะคะ สักพันสองพันสามกำลังดี มาค่ะป้า ป้าเป็นดาราใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูมีจะสักที่หน้าให้อย่างสาสมเลยค่ะ สแตมก็น่ารักดีนะคะ แต่มันไม่ใช่ทางเรา มาค่ะป้าหนูจะแต่งป้าให้สวยๆเลยนี่ ทา contour นะคะอายแชโดว์ต่อด้วยการต่อขนตาให้ฟรี ขนตายาวไปถึงคิ้ว หางขนตาอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยาวเช่นกัน ขนตาบนไม่พอต้องมีขนตาล่าง ใส่ glitter สีทองทองๆโอ้โห อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ใส่ glitter สีทองทองๆไว้ที่หางตา ปัดแก้มสีแดงๆ ปากก็ต้องสีแดงนะคะ เดี๋ยวหนูมีทาปากให้ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ เอาเป็น garden ไหมคะ เป็นปากบนแดง ปากล่างสีชมพู นี่แถมการ contour ข้างสันจมูกเป็นคม กรอบหน้าถ้าเรา contour ดีๆนี่หน้าเราจะดูเด็กลงจริงๆนะคะ แล้วก็ต้อง contour ให้เท่ากันทั้งสองข้างเลยค่ะคุณป้าแหมคุณป้าคะป้าไม่มีไรผมเลยเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวหนูมีสักไรผมให้คุณป้านะคะ จะได้ดูมีลูกผมค่ะ ไฮไลท์ตรงสันจมูกให้ดูโด่งขึ้นมาแล้วก็เติมไฮไลท์บนหน้าแบบฉ่ำๆวาวๆแบบพี่สาวเกาหลีค่ะ สวยมากค่ะคุณป้า โอ้โห ไปแต่งหน้าที่ไหนมา <laughs> พอใจไหมคะ ในใบหน้านี้ ป้าแกทาตาอยู่แล้ว แล้วแกทาปากสีอะไรวะเนี่ยโอ้ป้าไม่ชอบเหรอคะ ป้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะป้า ป้าใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเจ้าของร้าน offer tattoo removal ให้ค่ะ อีก แปดร้อย นะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะคะพันสามบวกแปดร้อยหนูมีได้มา สองพันหนึ่ง นั่นแหละค่ะป้าขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วมาใช้บริการใหม่นะคะ <laughs> หมดตัวเลยดีไหมคะ หรืออยากจะทำอะไรต่อไหมคะเราลองมาสักสายมูไหมคะเผื่อเส้นทางการเป็นดาราของป้าเนี่ย มันจะสดใสสดสวยมากกว่านี้ เดี๋ยวหนูลงน้ำยันให้ค่ะป้าลองดูนะคะ มาอีกพันหนึ่งมา <laughs> เอาให้หมดรีดไถให้หมดตัว เรียบร้อยแล้วค่ะป้า สักบริเวณด้านหลังไม่มีใครเห็นนะคะ ว่าเราไปเล่นของมา นี่มันคือ amazing มาก ไม่คิดเลยว่าฉันจะได้รอยสักที่สุดแสนจะน่าพึงพอใจขนาดนี้ กลับมาดูที่เชิงเทียนของเรานะคะ อุ้ยสไตล์ minimalist สวยมากค่ะพ่นเลยหมี่มีนั่นแหละเอาสวยๆนะ ลุงแฟลตทำไมลุงถึงตัวเหม็นอย่างนี้คะเนี่ย ลุงอยากได้ลุงก็ซื้อสิคะ ลุงจะมาด้อมด้อมมองมองๆทำไม อุ้ย egg and toast ที่มันเน่าแล้วเราเอามาขายได้ปะ <laughs> ขายได้ด้วยเหรอสิบเหรียญโอ้ยสิบเหรียญก็ยังดี โนล่าโรเดนมาทำเค้กไว้เอามาตั้งขายเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ หลังจากเปิดร้านมา ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราลองนะแบบไม่ปิดร้านเลยเราอยากรู้ว่าเกมเนี่ยเขาจะให้เปิดแค่ หนึ่ง วันหรือเปล่าหรือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้วก็ใช่จริงๆด้วยค่ะ มีลูกค้าทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน ค่าเข้าเราทำได้ถึง สองพันสองร้อยหกสิบสอง เหรียญ ขายของ retail ได้ ยี่สิบสาม ชิ้นนะคะจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่าบริการต่างๆ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญเลยนะ ได้ทิปมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญค่ะ แล้วก็จ่ายค่าพนักงานทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ได้แต้มธุรกิจอีก หกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ มา renovate ร้านกันค่ะ เราจะเริ่มที่ห้องน้ำกันก่อนเลย ที่ล้างมือสีน้ำตาลน้ำตาลของ Businesses and Hobbies กระจกสีดำๆแปะไป โถส้วมสีดำของ base game ด้านนอกเราเปลี่ยน layout ใหม่นะคะ โดยการที่เอา shelf มาวางไว้ตรงนี้เพิ่มเนาะ เผื่อว่าจะขาย candy แล้วก็จะมีตู้เค้ก มีต้นไม้ตรงนี้เพิ่มความร่มรื่นนิดนึง เติมต้นไม้พันไฟไปค่ะของภาคเสริมนี้เหมือนกัน Exterior เนี่ยเราจะเติม trim เข้าไปนะคะ โดยการที่กด shift ค้างไว้เนอะเพราะว่าด้านในเนี่ยมันมีบันไดค่ะทุกคน แต่เราอยากจะตัดขอบให้มันเรียบร้อยด้วย trim ตอนแรกว่าจะใช้สีเทา แต่ว่าถ้าใช้สีดำคิดว่า building เนี้ยมันน่าจะเด่นขึ้นมามากกว่า เลือกพื้นที่เป็นดินของ base game อันนี้นะคะ เราจะมาทำลูกเล่นด้านหน้าเข้าร้านค่ะ โดยที่เราจะวางไว้ตรงกลางล็อตแบบนี้ แค่นี้เท่านั้นเลย แล้วก็หาต้นไม้นะคะ มาทำให้ล็อตนี้มันดูร่มรื่นขึ้นมา มีพุ่มไม้ มีดอกไม้ที่มันเฉาเฉามากเลยในฤดูนี้ ตัดขอบ half wall ด้วยสีดำ พื้นด้านบนจะเปลี่ยนเป็นคอนกรีตตัวนี้นะคะ ของ Businesses and Hobbies ตกแต่งชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่อยดูมาเป็น shop หน่อยมีป้ายนะคะ แสดงว่ากิจการเราทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็เอา decal มาตกแต่งมีเสาค่ะ เติมพุ่มไม้ที่มันมีไฟโซนนั่งจิบชาจิบกาแฟ แล้วก็กิน choc candy ก็คือแบบน่ารักมาก เราเติม terrain paint เข้าไปด้วยนะคะ ด้านบนบริเวณหน้าห้องนอนคุณหมีมีเนี่ยก็เติมกระบังออกมาแล้วก็เจาะรูตรงกลางไว้แบบนี้ ด้านหลังก็คล้ายๆด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ โซนที่ไม่เปลี่ยนเลยเนาะก็คือโซนสอนหนังสือของแม่กับโซนที่เราทำ pottery นะคะหรือว่างานปั้นหม้อก็จะมีที่ขายของอะไรเหมือนเดิมเลยเพราะตอนนี้เราคิดว่าเงินวันละแบบหมื่นกว่ามันก็เยอะมากแล้วนะในเกม The Sims อะค่ะ tattoo ตรงนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนแต่ที่มีเปลี่ยนก็คือโซนด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้ อันนี้คือห้องน้ำพนักงานนะคะ เราก็เลยทำเป็น powder room ไป เรายังเหลือเงินอีก ห้าพันสี่ร้อย ค่ะ ห้องน้ำแบบง่ายๆ สบายตานะคะ เป็นโซนที่อยู่อาศัยแล้วมีbathtub มาอันนึง ในส่วนของห้องน้ำ ensuite bathroom ฝั่งห้องคุณมีเนี่ยก็จะเล่นเป็นสีดำๆแดงๆนะคะ แต่งได้แค่นี้จริงๆค่ะเงินเหลือ สามสิบสาม เหรียญแม่ชะม้อยขาดค่าโซเชียลหนักมากเลยค่ะ เราจะมากดที่กระจกนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ mentoring offer paid charisma mentoring เลือกคนที่มาอยู่บ้านเราเลยค่ะ นอกจาก mentor แบบได้ตังค์แล้ว ค่าโซเชียลของแม่ชะม้อยก็พุ่งขึ้นด้วย ได้เงินมา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญค่ะ จากการติว charisma ของแม่ชะม้อยเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะมิมี่ขอปิดเพลงก่อนนะ เพลงอะไรที่ไม่ได้ยินนี่พอมันติดลิขนะคะ มันก็เลยไม่ให้เราได้ยินอะไรอ่ะทุกคนไปนอนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ เราจะส่งคุณหมีมิไปปล้นสักทีคราวนี้อยากจะไปแบบโซโล่ค่ะ แม่ชะม้อยตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ aspiration ให้แม่ชะม้อยหน่อย เออแม่จ้าแม่มีคุณดาเลียเป็น mentor ใช่ไหมเราชวนคุณดาเลียมาที่นี่ได้ไหมจ๊ะ ดาเลียมาได้ด้วย แล้วถ้าเราขอให้ดาเลียเขาเริ่มคลาสได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอ หมีมีกลับมาแล้วได้เงิน สองร้อยสิบเก้า เหรียญเราพาซิมเรามาที่คาเฟ่นะคะในเมืองเนอะเพราะว่าแม่เนี่ยจะต้องทำ aspiration แล้วหมีมีรีบทำมากเพราะว่ากลัวค่ะทุกคนกลัวแม่หายไปก่อนนี่ ask to start class นะคะ ให้คุณดาเลียเขาได้เริ่มคลาสเลย ส่วนหมีมีที่มากับแม่ด้วยก็จะให้มาทำความสะอาดคลองไปพลางๆนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมเราก็มีผีมาหลอกสถานที่นี้ด้วยอ่ะ เราพยายามจะหาเพื่อนใหม่ให้แม่เรา ก็คือหาลำบากมาก แล้วแม่ทำอะไรเนี่ยรีบๆคุยกับแม่ค่ะ จบไปแล้วค่ะ ยังสร้างเพื่อนใหม่ให้แม่ไม่ได้เลย งั้นแม่แม่มาเขียนใช่ปะโอ้ยแม่โดนแย่งเขียนอีก แม่แม่มานั่งเขียน ขอให้ดาเลียเนี่ยช่วยมาสอนคอมพิวเตอร์แม่หน่อย แล้วพอผีหลอกอะทุกอย่างมัน cancel หมดอะทุกคนคือผีผีผีมันจะหลอกไปถึงไหนวะเนี่ย คือถ้าร้านกาแฟมันวุ่นวายมากเราอาจจะต้องเดินทางไปที่ปั้นหม้อ อ้าว มันกลายเป็น residential อ้าวอย่าบอกนะว่าตุยเย่กันไปหมดแล้ว <laughs> จะร้องไห้แล้วขอให้ดาเลียเริ่มสอนสักทีก่อนที่ผีจะมาเยอะแยะไปหมดส่วนหมีมิ อุ้ยทุกคน เรากำลังจะบอกว่าหมีมีไปทำความสะอาดของแม่ตุย ยายชะมอย พยายามทำ aspiration ให้ยาย พยายามมาก ยายไม่อยู่กับหนูมิต่ออีกหน่อยเหรอ ยายจะไปแล้วเหรอหมีมีก็คือยังทำความสะอาดกำลังจะพูดอะหมีมีแกกลับมาดูแม่ก่อนเอ้ยให้หมีมีกลับมาขอกลิมได้ปะจะวิ่งทันหรือเปล่าประเด็น ขอชีวิตให้แม่ชะมอยได้ไหมอะได้ไหมกิม เฮ้ย ได้ปะไม่ได้หรอ <laughs> หมีมี หมีมีอาจจะเป็นคน generous ไหม ได้รับหมดค่ะ new personal directory ส่วนแม่ชะมอยก็คือจากพวกเราไปแล้วกิมไม่ยอมอ่ะโหกิมอ่ะเราจะเสียใจทำไมคะในเมื่อแม่ชะมอยสามารถกลับมาเป็นกุ๊กกูที่เล่นได้ <laughs> นี่เราไม่ต้องเสียใจ แม่ชะมอยเก็บหลุมแม่เข้าตัวไป aspiration แม่ชะมอยวันนี้ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านค่ะครูคะสอนอีกทีค่ะ เอ้า แล้วอยู่ดีๆ hobby class มันก็ปิดของมันเองอะบอกผลลัพธ์เลยนะคะว่าทำไม่สำเร็จเพราะว่าซิมเราขีดแดงมากขอกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตั้งค่า manage employees เราไม่สามารถจ้างกุ๊กกูมาทำงานที่ร้านได้เหรอคะ นี่ไงโคริโคริตุเย่เพราะอะไร แล้วทำไมหมี่มีถึงไม่สามารถจ้างคุณแม่ชะมอยที่เป็นกุ๊กกูได้นะ แวบเข้ามาดูในโซนของคอลเลกชันที่เป็นเศษชิ้นส่วนจักรยานนะคะ ชิ้นแรกที่เราเจอเพิ่มคืออันนา
บริต้านั่งอยู่ใกล้ศาลาที่เกมวิกบ่อยๆ และคิดในสิ่งต่างๆ เธอตื่นเต้นกับศิลปะสาธารณะที่นั่น และเรียกชิ้นงานที่อยู่ใกล้ศาลานั้นว่า The Pistachio จนกระทั่งหลายๆ คนในพวกเราก็เรียกมันว่า Pistachio ของบริต้าไปเลย ได้ยินว่าศิลปินที่สร้างงานชิ้นเนี้ยไม่ค่อยพอใจเลยนะ
อันนาได้กล่าวไว้ เอ๊ะหมีมีก็เรียกมันว่าพิสตาชิโอเหมือนกัน ชิ้นส่วนแจนได้กล่าวว่า ยายไม่เคยได้แต่งงานกับตา ยายมักบอกเสมอ ว่าความรักต่างหากที่ผูกมัดเรา ไม่ใช่ทางกฎหมายซะหน่อย วันหนึ่ง ฉันก็ยังอยากจะแต่งงาน แต่ว่ายายก็เป็นไอดอลให้ฉันซะเหลือเกิน ชิ้นส่วนของปีเตอร์บอกว่า
ผมกำลังกลับจากการเที่ยวพักผ่อนที่นอร์ทฮาเวนและนั่งอยู่ข้างๆ กับคุณไซเคิลบนรถไฟเธอดูตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านิดหน่อยเธอใช้เวลาตลอดทริปเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับแกมวิกให้ผมฟังทำให้ผมอยากจะกลับมาที่เมืองนี้อีกสักครั้งในทันที
โอ้ มันเป็นเรื่องของไอ้นี่ค่ะทุกคน ของคุณยายที่ชื่อว่าคุณยายไซเคิล ในส่วนยายชะม้อยของเราก็มีแต้มกุ๊กกูค่ะทุกคน ยายจะได้ทำความสะอาดขยะให้เรา และยายก็จะได้ปลอบประโลมเรา ใครที่อยากจะได้แต้มผีเนี่ยจะต้องมีภาคเสริม Life and Death เข้ามานะคะ ซื้อภาคเสริม The Sims ผ่าน EA App พร้อมใช้โค้ด MHEEMEE วันนี้ นอกจากจะได้สนุกกับภาคเสริมใหม่ๆแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนช่องของหมี่มิโดยตรงจาก EA อีกด้วย ขอขอบคุณสปอนเซอร์จาก EA และขอบคุณทุกคนที่ใช้โค้ดหมี่มีนะคะ กลับมากันที่gameplay ค่ะ เราสามารถให้คุณมีมาคุยกับแม่ แล้วก็กดจ้างแม่ ต้องกดจ้างจากผีตัวเป็นๆนะคะ ทุกคนเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในระบบ small business ของเรามันไม่มีชื่อคุณแม่ขึ้นมา ลิ้นพันกันละหนึ่ง ให้หมีมีทำ chalk candy เพื่อเติมสต็อก ได้เวลาเปิดร้านแล้วค่ะ เว็บไซต์ Performance Boost มีผู้สร้างเว็บคนหนึ่งเข้ามาติดต่อเพื่อเสนอการบริการปรับแต่งเว็บไซต์ธุรกิจของเรา เขาไม่คิดค่าบริการเลยนะคะ แต่ถ้าเราลงทุนเพิ่มอีกนิด คุณมีจะได้รับแพ็กเกจแบบเต็มรูปแบบที่รวมถึงการลบความเห็นเชิงลบออกไปด้วย เสีย เจ็ด ร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าเราได้การ renown เรื่อง schemer นะคะ มันมาขนาดนี้แล้วค่ะ มันก็ต้องยอมเสียนะ ส่วนแม่เราสามารถ hold lecture ได้ปะ แต่ว่าเราอยากให้ start class ด้วยอ่ะแม่ทำคลาสเกี่ยวกับสกีได้ค่ะ เรียนสกีกับกุ๊กกูสิจ้าทุกคน เออ มาเรียนกันนะจ๊ะ คุณมีคะ คุณมีไปเติม คุณมีทำอะไร คุณมีหัวใจบวกกับกับโรบินแบงค์ ก็คงมีแต่โจรที่ลักจริงสินะคะ คุณหมีมีอย่าวอกแวกค่ะ มาเติมสต็อกของหน่อยค่ะ แม่ชะม้อยปลดล็อก Mastery Perk ทุกความพยายามของยายชะม้อยกำลังจะรวมตัวกันเป็น perk เกี่ยวกับทักษะการนอน ถ้าชะม้อยยังทำสิ่งนี้ต่อไปจะสามารถพัฒนาทักษะต่างๆ ในขณะนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกฝนทักษะในขณะนอน เอาเอาเอา Mastery Perk เนี่ยก็จะเป็นสิ่งใหม่ที่มากับภาคเสริม Businesses and Hobbies นะคะ กดมาที่ skill แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ซิมหนึ่งตัวสามารถปลดล็อก perk ตรงนี้ได้ถึง สี่ อันตามการเดินทางของเส้นชีวิตเขา กดมาที่พนักงานร้านเรานะคะ เข้ามาที่ small businesses manage salary ค่ะ เราสามารถเลือก fake salary payment ได้มีมีเพิ่งหาเจอค่ะทุกคนเอ้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะมีผลต่อร้านเราแบบไหน ตั้งแต่แม่เป็นกุ๊กกูที่ทำความสะอาดได้ ก็ให้แม่ทำความสะอาดรัวๆไปเลยค่ะ ของที่ลูกค้าเอามาปั้นไว้ก็นำมาตั้งขายทำความสะอาดจนแม่ได้ขึ้นเป็นผีอีกหนึ่งระดับ แล้วก็มีแต้มมาอีกสองแต้มนะคะ สิ่งที่เราจะอัพแต้มผีให้แม่เรานะคะ คืออันนี้ค่ะ สามารถทำความสะอาดซ่อมแล้วก็อัปเกรดได้ทันใดเลย อัพไปสองขั้นเลยค่ะ คุ้มลำโพงที่เสียอยู่ตรงนี้ก็ให้แม่ที่เป็นผีเรามาซ่อมให้ แม่ก็จะเข้าไปสิงลำโพง แล้วลำโพงก็จะหายพังในทันที ปิดร้านรอบนี้เราทำกำไรได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญ โดยจ่ายค่าจ้างแค่คนเดียวนั่นก็คือแม่เรา หลังจากที่ยายชะมอยได้รับ Mastery Perk ถ้าเรามากดที่เตียงนะคะ จะมีคำสั่งนี้ขึ้นมาค่ะ Skillful Sleep ไหนแม่ลองนอนให้หนูมีดูซิว่าหลังจากนอนแล้วแม่จะได้ skill อะไรขึ้นมา อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ แม่เป็นร่างวิญญาณ แล้วแม่ก็กำลังเดินลงไป จะเป็นตัวที่เราคุมไม่ได้นะคะ จะเป็นเหมือนวิญญาณแม่ ถอดจิตออกมาฝึก skill ค่ะทุกคน ไหนๆแม่เราก็กำลังหลับแล้วก็ฝึก skill เนาะ เราจะเดินทางไปที่บ้านของนีอาซาพง episode นี้ต้องได้รอยสักไหมคะ เจ้าของร้านอยู่ไหนคะเนี่ย เจ้าของร้านมาแล้วค่ะ request tattoo ได้เลย เราลอง request custom tattoo จากนีอาซาพงดู อุ้ยเราสามารถสักให้ซิมเราเองได้เลยค่ะ ต่อให้เราไปรับบริการที่อื่น อยากมีหัวใจอะสีดำแบบดำสนิทเลยอะเล็กกว่านี้ไม่ได้อะทุกคนต้องเล็กเท่านี้เนี่ยอยากได้อยู่บนหน้าเราอะแล้วเราสามารถเทสีได้ไหมอุ๊ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้จะเททั้งหน้า ขอเคลียร์ใหม่อีกทีนึงนะคะ คือเราอยากได้แค่หัวใจเล็กๆ นี่ไว้ตรงข้างๆตาเราอะค่ะ แล้วก็อยากได้รูป sparkle เออฉันวาดเองก็ได้อะมีรูปดาวอีกรูปนึง แล้วก็มีจุดนะคะ เป็นไฝ แล้วก็มีหัวใจตรงนี้น่ารักน่ารักอีกอันนึง sparkle อีกสักหน่อย เอ้ยน่ารักจังเลยมิมีแค่นี้เลยค่ะ ข้างเดียวน่ารักเทกรุบอุ้ยเท่มาก เอาเดี๋ยวนะมิมีแล้วแกลงไปนอนทำไมอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้ขอ ยังไม่ได้กดอยากสักเพิ่มเหรอ ถามจริงได้หมี่มีระดับหมี่มีต้องเป็นลายกริมอันนี้เราขี้เกียจวาดเองแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ เราสามารถเอามาจากแกลเลอรี่ได้ไหมหู อันนี้สวยมาก <gasps> สวยสวยสวยมากเอาเลยค่ะ จากของคุณ Snow and Brian นะคะ Apply Tattoo <gasps> เฮ้ย เฮ้ยดีอะโอ้โหไม่ต้อง paint เองค่ะทุกคน ถ้าในแก้วมันจะมีลายอะไรที่น่ารักโดนใจแบบนี้โหลดเลยค่ะโอ้ทำไมทำสวยกันจังอะโหลดโหลดให้หมด <laughs> โอ้ paint ได้ไงอะไหนขอดูหน่อยดิโห แก ทำไมพวกแกทำสวยอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วมันมีลายหน้าที่มันดีๆกว่าที่เราวาดปะ <laughs> ฉันก็มั่นใจในฝีมือฉันมากแต่ในหน้านี่ก็คือเน้นเป็นการ contour นะทุกคนเราสามารถแบบว่าทำสี skin ของเราเองก็ได้อุ๊ยอันนี้น่ากลัวมากอะไม่กล้าดูแล้วว่าเอาเป็นแบบนี้ละกันหมี่มีอุ๊ยยังเท่ขอบคุณนะนี่อาเธอทำได้สุดยอดไปเลยอะโอ้โหสวยมากอะ The game fail to load ไม่ ไม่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 โอ้ เพียงมุยมุยมุยอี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 ปลาตา อี เอ ไปแก้ bug ดิใจหายใจคว่ำมาหลาย อี พี แล้วแม่จ๋าแม่นอนไปก่อนนะจ๊ะหิมะจะตกหนักแค่ไหนเราก็ต้องเปิดร้านเราต่อถ้ามีคนมาปั้นไหหมี่มีก็จะเดินไปติวเตอร์ให้เขาเองและถ้าไม่มีใครปั้นเราก็เริ่มปั้นของเราเองด้วยลูกค้าที่สั่งกาแฟก็ไม่ค่อยกินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอากาแฟที่เขาสั่งไปตั้งขายอีกทีนึง และการปิดร้านในวันนี้ทำให้เราได้มาถึง สี่ ดาวค่ะ ตอนนี้ธุรกิจเล็กๆของเรากลายเป็นส่วนสำคัญของชุมชนไปแล้วทำให้เราได้รับแต้มอัปเกรดธุรกิจถึง สาม แต้มด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ธุรกิจเล็กๆของเรานะคะจะมีราคาค่าเข้าชมและบริการต่อชั่วโมงที่สูงขึ้น รวมถึงจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้นอีกด้วย และนี่คือแต้มที่เรารอคอยค่ะ Fire Starter หมี่มีจะมีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับการจุดไฟแบบไม่ได้ตั้งใจ และเราก็จะได้รับค่าประกันสินค้านั้น แต่เราต้องจุดในล็อตของเราเท่านั้นนะคะ นี่คือความวุ่นวายอย่างแท้จริง อัพเลยค่ะ ต้องการค่ะ Invest in Simocoin เราจะมีความสามารถในการขุด Simocoin ผ่านคอมพิวเตอร์ โดยใช้เงิน Simoleon ไม่กี่เหรียญ คอมพิวเตอร์จะทำงานขุดต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมง แล้วก็อาจจะสร้างผลกำไรที่มหาศาลได้ แต่ก็ต้องระวังบิลค่าไฟด้วย เอยอันนี้ก็น่าเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันใหม่เนอะอัพไปด้วยละกัน ในสาย Dreamers จะเป็น Customer Appreciation Day ถ้าเราใช้ perk นี้ตอนเปิดธุรกิจของเราสินค้าบริการและค่าเข้าชมทั้งหมดจะฟรี เอ้า ลูกค้าจะมีประสบการณ์ที่ดีกลับไป ธุรกิจเราจะสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก ลูกค้าจะมี relationship ที่ดีกับหมีมีมากขึ้น มีความรู้สึกดีๆกับเรามากขึ้น ใครต้องการเงินกันล่ะ ในเมื่อเราสามารถสร้างชื่อเสียงด้วยการบริการลูกค้าของเราได้ทั้งวัน บ้า ใครจะไปอัพอ่ะ <laughs> อีกหนึ่งแต้มเราจะเอามาลงที่ going viral นำเงินที่ได้ทั้งหมดนะคะ มา renovate ชั้นสอง ห้องแม่ก็จะมีความ cozy โคใจมีสีฟ้า ปลายเตียงก็จะมีทีวีตู้เสื้อผ้า มีต้นไม้ ในส่วนของห้องคุณมีเนี่ยก็จะเป็นธีมดำๆแดงๆแบบนี้เลยค่ะ เอาบลาฟี่เอา cooler มาตกแต่งห้อง มีตู้เสื้อผ้าแบบแขวนราวไว้ ที่ระเบียงของหมีมีก็ตกแต่งง่ายๆนะคะ มีแค่ที่นั่งแล้วก็ปลูกผักนิดหน่อย มีกล่องส่องดูดาว ปิดร้านวันนี้เรามีลูกค้าถึง สามสิบสี่ คน ทำกำไรทั้งหมด หนึ่งหมื่น มื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญค่ะ แล้วมากดที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วลองให้หมี่มีเข้ามาที่หัวข้อ small business ดู จะมีหลายหัวข้อมากเลยนะคะ อย่างเช่น เราสามารถเปลี่ยนกิจการเนี่ยแบบยกให้คนอื่นเป็นเจ้าของก็ได้ จะขายก็ได้ อันนี้น่าสนใจค่ะ เราสามารถ rebrand ของเราได้ค่ะ นั่นก็คือลบว่าธุรกิจเรามาทาง schemer หรือ dreamer นั่นเอง เช็คคู่แข่งได้ด้วยนะ จะไปขโมยไอเดียคู่แข่งปะล่ะ ได้ mood inspire ด้วยนะจ๊ะ แต่สิ่งที่เราจะทำนะคะ เราจะลองอันนี้ดูค่ะ Start mining Simo Coin แต่ในคำเตือนเนี่ยเขาบอกว่าระวังด้วยนะ การขุดเนี่ยจะทำให้ค่าไฟพุ่งหูฉี่เลย แต่เรากลัวที่ไหนคะ ในเมื่อเราสามารถ fake bill payment ได้ พาผีแม่ชะม้อยไป Coffee Bean เหมือนเดิมค่ะ และให้แม่ชะม้อยมานั่งเรียนในคลาส writing ในขณะที่ผีก็หลอกไป แม่ชะม้อยก็ต้องพยายามเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นผี ติ๊กไปแล้วอีกหนึ่งข้อค่ะสำหรับการพบเพื่อนใหม่ที่ hobby class ภาพบรรยากาศที่คาเฟ่นี้ครึกครื้นดีจังเลยค่ะ แม่ชะม้อยตั้งใจเรียนหมีมีมันไปเล่นกับแมวแล้วนะคะ <laughs> และ Aspiration Master Mentor อีกขั้นหนึ่งก็ผ่านไป คุณผู้ชม มันยากนะ มันไม่ได้ยากเพราะอะไรเลยนะ มันยากเพราะสภาพแวดล้อมเดี๋ยวผีก็มาหลอกแล้วเขาก็ cancel ในขั้นต่อไปนะคะ แม่ชะม้อยจะต้องไป mentor ให้ซิมตัวอื่น และจะต้อง mentor ซิมตัวอื่น สาม ชั่วโมงด้วยกัน ยังจะต้องสอน hobby class อีก ห้า ครั้ง และจะต้องมีเลเวล แปดใน สาม skill โอ้กูตาย <laughs> พาซิมกลับบ้านก่อนนะคะ คือสิ่งที่เราอยากรู้ตั้งแต่ episode แรกแล้วเนี่ย ว่าถ้าแม่สมอย สมอยแล้วหนึ่ง <laughs> เขาสามารถเปิดธุรกิจขนาดเล็กในพื้นที่เดียวกับลูกสาวเขาได้หรือเปล่า กิจกรรมของคนที่มาที่นี่ก็คือการนั่งเรียนในคลาส รูปเราจะตั้งเป็นรูปกระจกก็แล้วกันนะคะ ชื่อธุรกิจว่าเจมอย <laughs> Target Customer เราจะไม่ตั้งเลยนะคะ แล้วเราลองติ๊กถูกดูไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราสามารถตั้งธุรกิจที่นี่ได้ เพราะว่า assign to one of one lot ก็คือสถานที่นี้ มีมีขอลองหน่อยนะ สมมติว่าเราเปิดธุรกิจใช่ไหมคะ แต่มีมีไม่สามารถเปิดธุรกิจได้ค่ะ โอเค get กับระบบนี้แล้วค่ะทุกคน ไม่ว่าซิมเราจะมีครัวเรือนกี่ตัว เราสามารถให้ทุกตัวใช้สถานที่บ้านเดียวกันเนี่ยเปิดธุรกิจได้ แต่ในการเปิดธุรกิจจะมีเพียงแค่หนึ่งธุรกิจเท่านั้นที่กำลัง run อยู่ได้ เราก็อาจจะเปิดสลับก็ได้ค่ะ เช้าเป็นแม่ เย็นเป็นหมีมี เอาจริง ๆ เราทึ่งกับระบบหลาย ๆ อย่างของภาคเสริมนี้มากเลยนะ และเราคิดว่ามันยังมีอะไรให้เรารีวิวอีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ episode หน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย